สวัสดีค่ะ กรสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ มาแล้ว สักมื้อหนึ่งต้องเจอ ร่มจ้ะ ร่ม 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 เอ้ย หักไปเลยจ้ะ เมื่อคืนลมแฮงคักเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังลมอยู่เด้จ้ะ ตอนนี้ก็ยังลมอยู่ หักจ้า หัก หัก ลมจวดมาหัก นี่แหละสาเหตุที่กรบ่อยากปลูกหลาย หักก็เสียดายเนาะจ้ะเนาะ คันหักก็เสียดาย เสียดายบักหุ่ง โอ้ย ไปแล้วจ้ะ มะละกอ มะละกอ จ้ะ มะละกอของเราไปแล้ว กระเด็นกระดอนไปทาง ก็เลยเก็บมาไว้นี่จ้ะ กระเด็นกระดอนไปสุดทางแล้วจ้ะเนาะ นี่ หน่วยกำลังอันมาไหมจ้ะ เอาคือหักบ่ได้ หน่วยกำลังมาไหม เอ้ยเนาะ วันนี้ซุมอ่อนๆ เฮากินบ่ได้เด้บัดนี้ มันสิขมเนาะ มันสิขม ผู้ใดบ่มีบักหุ่งมาบักหุ่งเด้อ <laughs> นี่ มะละกอของเฮาแหม ว่าแล้ว มันต้องมีต้นหักว่ะ ได้ยินแต่เสียงเนาะจ้ะเนาะ เมื่อคืนนี่ ก็ลุกขึ้นมาอยู่จ้ะ ตี 2 ตี 2 เบิ่งหน่วยบักหุ่ง หน่วยบักหุ่ง ก็ลุกขึ้นมาอยู่จ้ะ ตี 2 เนาะจ้ะเนาะ ลุกขึ้นมา เอาไฟแยงเบิ่งเด้อ หน่วยน้อยๆ นี่เฮาไปต้มให้หมูเนาะ ต้มให้หมู โอ้ย พู้นน่ะ <laughs> แต่เสียดาย นี่ เกิดเหตุจนได้เนาะจ้ะเนาะ ลม คันปลูกหลายกว่าก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ เสียดาย ลมแฮงเสียดาย ยังได้ยินเสียงลมอยู่เด้จ้ะ ยังได้ยินเสียงลมอยู่ เดี๋ยวเอาถุงพายวางไว้ก่อน เดี๋ยวพาสำรวจว่าลมแฮงสิมีจักต้นเนาะจ้ะเนาะ ใครไม่มีมะละกอมาเอาเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปสำรวจเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ว่าก่อนมองมาเห็นหลายต้นอยู่ <laughs> อันนี้หน่วยน้อยจ้ะ อันนี้หน่วยน้อยที่ต้นหลังคานะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ต้น อันนี้หน่วยน้อย เฮาไปสับตำนะจ๊ะเนาะ ไปสับตำ ก่อนเสียดาย <laughs> ก่อนก็ต้องกินส้มตำทุกวันแล้วแหละ <laughs> กินส้มตำทุกวันแล้วล่ะ หน่วยน้อยก่อนสิไปสับตำอยู่ แต่ว่าหน่วยใหญ่กว่านั้น หน่วยใหญ่กว่านั้นเอาไปโรงพยาบาลเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาไปซูเปอร์มาร์เก็ต คือจั่งก่อนเคยเล่าแล้วเนาะจ้ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตมัน 40 เซนต์หนึ่งเนาะจ้ะ เพราะอยู่นี่คนบ่ค่อยนิยมกินบักหุ่งดิบกันเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็เลยรับซื้อถูกจั่งซี้นะจ้ะ จ้ะ หน่วยน้อยๆ นี่สิไปต้มให้หมูเลยนี่ น้อยๆ คอลอแกแล อันที่สูงๆ ที่เดี๋ยวมันสิขมเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิไปต้มให้หมูน่ะ แต่ว่าซุมใดอันทรงแก่ๆ ซุมใดทรงแก่ๆ นี่ก่อนสิอันเอาไปสับตำอยู่จ้ะ อันนี้กรอบดีเด้นี่ สับแล้วเข้าตู้เย็นไว้นิดนึงแล้วเราก็มาตำนี่กรอบดีจ้ะ ซุมน้อยๆ นี่กรอบดีเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย เกิดจนได้ เกิดเหตุจนได้นะจ๊ะ กระเด็นกระดอนมา กระเด็นกระดอนมาสู่หม่องนะจ๊ะ ว่าแล้วสักวันมันต้องเกิด พุ้นนะ จะมีหยังตกลงมาเนี่ยจ้ะ ถุงยางกะพัดปลิวมา พุ้นนะจ๊ะ อีกกิ่งงาหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะ อีกกิ่งงาหนึ่งจ้ะ พุ้นนะ หลายงาอยู่เด้จ้ะ หลายแงง หลายแหนงนะฮะ มันก็สูงเนาะ สูง สักวันก็ต้องเกิด เพราะว่าต้นบักหุ่งเฮามันสูงเนาะจ้ะ แล้วก็ลมทะเล ทำใจกะ แต่กี้ก่อนปลูกเป็นร้อยกว่าต้นเนาะจ้ะเนาะ สาเหตุที่ก่อนบ่ปลูกบักหุ่งหลายนี่แหละ แต่กี้นี่ปลูกร้อยกว่าต้น เอาเข้าเมือง เวลาลมแรงสิล่ะ เอาเข้าเมืองเทื่อละสี่ห้าถุงเนาะจ้ะเนาะ บักหุ่งดิบนี่ แล้วก็มันบ่เป็นราคา ก่อนก็เลยบ่ปลูกหลายจ้ะ บักหุ่ง มันบ่เป็นราคานำ ก่อนก็เลยบ่ปลูกหลายเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าต้นนี้รอดอยู่เด้นี่ ต้นอันที่ 6 ปีนี่รอดอยู่ ต้นเขาแข็งแรงคักเนาะจ้ะเนาะ ต้นเขาแข็งแรงคัก <laughs> ง่าหนึ่งก็สีกแล้วเด้จ้ะ เดี๋ยวๆ ง่าหนึ่งก็สีกแล้ว นี่ สีกแล้วจ้ะ สีกลงมาแล้วนี่ ก็สิได้เอาลงมาเบิดแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวมันก็เหี่ยว นี่จ้ะ หักหนึ่ง สอง หักไปแล้วจ้ะ มันเป็นง่าไป จ้ะ เบิ่งลมแล้วจ้ะ ง่าหนึ่งก็สีกอยู่ ต้นนี้เนาะ ได้ 5-6 ปีแล้วเด้จ้ะ นี่ เบิ่งอันลำต้นเขา เบิ่งสีของลำต้นเขาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งสีของลำ ที่แรกเขาเป็นกิ่งเดียวนี่จ้ะ เขาเป็นสูงๆ ไป เขาก็หักจั่งซี้ล่ะจ้ะ เขาก็สูงไปแล้วเขาหัก นี่ตรงนี้มันหักเนาะ เขาหัก แล้วอันนี้เขาขึ้นมาใหม่จ้ะ เขาโป่งยอดขึ้นมาใหม่ อันนี้เขาก็โป่งยอดขึ้นมาใหม่คือกันจ้ะ นี่จ้ะ ก็เลยอันหักต่อหักหลายต่อ เขาหักแล้วเขาก็โป่งมาใหม่จั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยได้กินโดนเนาะจ้ะ พู้นน่ะสูงคัก พู้นน่ะสูงคัก พู้นน่ะท่วมหลังคาเฮือนก่อนแล้วเด้จ้ะ ตอนนี้ท่วมหลังคาเฮือนก่อนแล้ว แต่ก่อนบ่ฮู้ว่ามื้อใดเขาสิร่วงเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้นนี้คุ้มแล้วจ้ะ ได้กินคุ้มแล้ว มันอันสิ 6 ปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้นนี้สิ 6 ปีแล้วจ้ะ มาเว้าสู่กันฟัง อันนั้นก่อนอยากได้พันธุ์อยู่เด้จ้ะ อยากได้พันธุ์อยู่ เรื่องของเรื่องเขาบ่มีเม็ดแหมจ้ะ เขาบ่มีเม็ด <laughs> เอาไว้ถ้ากินเหลืองซุหน่วย เขาบ่มีเม็ดเนาะจ้ะเนาะ บางหน่วย อัน บางหน่วยมีในหนึ่ง มีเม็ดหนึ่ง ก่อนเอาไปปลูกก็บ่ขึ้น <laughs> ก่อนอยากได้พันธุ์อยู่เด้ นี่ คุ้มค่าเนาะจ้ะ อันคือแบบว่าเขาสิเป็นแขนง เขาสิเป็นหน่วยเรื่อยๆ แหมจ้ะ หน่วยน้อยก็จริง แต่ว่าหน่วยน้อย หน่วยน้อยก็บ่น้อยคักเด้ ก็ได้กินตำหนึ่งตื้อดิ สำหรับก่อน ก่อนกินอันหลายเนาะ ได้กินตำหนึ่งดิพุ้นน่ะ มันก็บ่น้อยคักเด้ นั่นล่ะ อันนั้นก็ถือว่าคุ้มอยู่ ได้ 6 ปีแล้วนี่ เห็นบ่ ง่าเขาก็หักไปแล้ว อันนี้ก็เหลือสองง่านี่ เขาสิแตกแขนงไปเรื่อยๆ แหม แล้วก็เขาสิจับเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ถือว่าคุ้มอยู่เด้ นั่นแหละ มัน 6 ปีแล้วเนาะ เห็น มันก็แตกต่างกันอยู่เด้ กับซุมขึ้นมาใหม่น่ะ สีผิวเนาะจ้ะ สีผิว เขาก็ตอก <laughs> เบิ่ง อันนี้ได้ตอก แต่ว่าอันต้นที่ก่อนถ่ายให้เมื่อกี้เนี่ยบ่ได้ตอกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ มาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเนาะ แล้วก็โอ้ย มื้อใดบุสิเกิดกับต้นนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้ 6 ปี สิ 6 ปีแล้วจ้ะ ที่ก่อนบ่ได้ปลูกดอก ในมันหว่านมา แล้วก็มันอยู่ใกล้ กินแล้วก็ถิ่มในจั่งซี้แหมจ้ะ ถิ่มแล้วก็กิน กินแล้วก็ถิ่มใน บัดนี้ในก็เลยอยู่ซื่อนี่ แล้วมันอยู่ซื่อปูนพอดีเด้จ้ะ ซื่อปูน ใกล้ๆ ปูนพอดีจั่งซี้แหม ก่อนก็เลยว่าสิเอาไว้บ่ สิเอาไว้บ่ มันคืออยู่ใกล้ปูนแท้ เอาไปมาเขาต้นใหญ่หยังก็เลยเอาไว้จั่งซี้แหมจ้ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนไปเก็บมะละกอก่อนจ้ะคุณนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ บักหุ่งนี่หล่นหลาย <laughs> ก่อนสิกินบ่หวาดบ่ไหว โอ้ย ผักบุ้งของเฮา อีกจักหน่อยก็พอตัดแล้วเด้จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายทำผักบุ้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เวลากะเพรา <laughs> ถุงขี้งัวก็ปิวมาพี้เบิด นี่จ้ะ ผลของลม แม่จะเป็นหยังปิวมาแน่นะ ผักบุ้งก็ เดี๋ยวถ่ายอีกจักมื้อก็สิพอตัดแล้วเด้จ้า ผักบุ้งนี่ <laughs> เขียว ช่วงนี้สวนผักเขียว เพราะฝนตกทุกมื้อเลยเด้อจ้ะ ตกทุกมื้อเลยค่ะ มื้อใดฝนบ่ตกนั่นล่ะ มื้อนั้นล่ะ <laughs> สิบ่เขียวเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มะละกอลูกน้อยๆ เนาะจ้ะ ก่อนสิเอามาสับตำเด้อจ้ะ <laughs> หน่วยเหิมก็มี ก่อนกินหน่วยเหิมไปสองลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ หน่วยน้อยๆ จ้ะ หลายแฮง ส่ำกำมือนี่แหละจ้ะ ครกหนึ่งก่อนสิประมาณสี่ห้าหน่วยนี่แหละ <laughs> สิสับไว้ในตู้เย็นจ้ะ จะสับไว้ในตู้เย็น มะละกอ มะละกอดิบของเฮาที่ลูกเขาร่วงเนาะจ้ะเนาะ ที่ต้นอันอิหยังก่อ ต้นเขาอันนั้น เอ้ย ต้นเขาหัก คือจะเว้าก็เว้าบ่ออก นี่ล่ะจ้า ลมฝนเนาะจ้ะเนาะ ลมวอยวอย <laughs> สมุนของเฮานะจ๊ะ รอนะคะ รอทานข้าว นี่จ้ะ บรรยากาศฝน โอ้ บรรยากาศฝนเลย สมุนของเฮารอทานข้าวเนาะจ้ะเนาะ จะมีกล้วย จะมีกล้วย เฮือนพัง ปลวกเจาะใหม่แล้วจ้ะ <laughs> เฮือนพัง ปลวกเจาะใหม่ เจ้านายเพิ่นบ่ เพิ่นว่าสิซื้อไม้มาซ่อมยามใด เพิ่นก็บ่ว่างเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก ปล่อยไปจั่งซี้แหละ อันนี้กล้วย อันนี้กล้วยอันน้ำว้า คันแม่นบ้านเฮาก็กล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ รอกินข้าวเลยจ้า สมุนของเรารอทานข้าวนะครับ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มาชมวิวบนบ้าน <laughs> ฝนตกทุกวันทุกวันนะจ๊ะเนาะ <laughs> รอทานข้าว กล้วย กล้วยกำลังจะเหลืองแล้วเลย กล้วยกำลังจะเหลืองแล้ว <laughs> ก่อนกินไปเป็นเบิดเป็นหวีแล้วจ้ะ นี่จ้ะ สุกโดยธรรมชาติเนาะจ้ะ ห้อยไว้จั่งซี้ล่ะ ก่อนกินเบิดไปเป็นหวีหนึ่งแล้ว โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ จะไปสับบักหุ่งไว้ถ้าตำเนาะจ้ะ สับไว้ เข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ บรรยากาศ บรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละเว็น ห่าเทื่อก็ลมแฮงคักเนาะจ้ะเนาะ สมุนของเฮารอกินข้าวด้วยจ้ะ นั่งสลึบ นอนสลึบ นอนถ่า นี่ อันนั้นบ่คันได้ไปค่ะ คันได้ไปกลับมาอีกแล้ว ก่อนบ่คันได้ตัดลงเนี่ย <laughs> สูงแฮง พุ้นนะ สูงท่วมหลังคาเลยจ้ะ นี่หลังคาบ้านก่อนเนาะ หลังคาท่วมเลยจ้ะ สูงท่วม อันนี้ลูกน้อย เขาจะเป็นหมากสุ นั่น หลายปีคือกันจ้ะ ลูกน้อยแล้วก็อัน คือแบบว่าก่อนกินสุกแม่จ้ะ หน่วยน้อยก่อนกินสุก มันหวานแม่จ้ะ มันหวาน หน่วยน้อยนะหวานเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ หัก ฉีกหักแล้วเขาก็สิ อันเขาหักแล้ววันนี้เขาก็สิเป็นอันง่าต่อไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ ง่าต่อไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหม ได้กินโดนอยู่เด้ อาจจะฉีกหัก อันหน่วยที่ปลายๆ มันน่ะ ก่อนบอกให้อันสามีก่อนเอาไปต้มให้หมูเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิเป็นง่าของเขาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ อันนี้ก็ได้ 6 ปีแล้ว อันนี้ก็สูงส่ำหลังคาบ้าน โอเคค่ะ <laughs> ชมบรรยากาศสวนบนบ้านเนาะจ้ะ สับมะละกอ <laughs> นี่คือส่วนหนึ่งเนาะจ้ะ พวกเนี้ย ตอนเส้นมะละกอก่อนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนหนึ่งเลยจ้ะ นี่คือส่วนหนึ่งที่ก่อนสับ ที่จริงก่อนตำไปกินแล้วไปครกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็เลยมาสับอีก ที่ลูกน้อยๆ นำเนาะจ้ะ ลูกน้อยๆ ที่ล้มเนาะจ้ะเนาะ ที่ล้ม ก่อนก็สิตำอีกครกหนึ่งแล้วก็เส้นก่อนก็สิเอาเข้าไว้ตู้เย็นเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ก่อนสามารถกินส้มตำได้เช้าเที่ยงแลงเลยเนาะจ้ะเนาะ ของมักเลยจ้ะ ของมัก เช้าเที่ยงแลงสามารถกินได้เช้าเที่ยงแลง กินแบบบ่เบื่อเนาะจ้ะเนาะ บ่เบื่อ บ่เบื่อ งวดหนึ่งก่อนเคยไปจอร์เจียเนาะจ้ะเนาะ ไปอยู่เดือนกว่า <laughs> บักหุ่งก็บ่มีให้กิน โอ้ย ผงชูรสก็บ่มีแหมจ้ะ ก่อนบ่ฮู้ว่าทางนั้นเขาบ่ขายผงชูรสเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย คันก่อนฮู้ว่าผงชูรสบ่มี ก่อนก็สิ คือว่าก่อนบ่ฮู้จักร้านไทยร้านหยังนำนั่นแหละ คันแม่นก่อนฮู้จักก่อนก็สิห่อไปนำอยู่ล่ะ ก็สิติดไม้ติดมือไปนำอยู่ล่ะ ผงชูรส <laughs> บักหุ่งก็บ่มีให้กินเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย กลับมามื้อแรก มาฮอดเกาะมื้อแรกก่อนฟ้าวกินตำบักหุ่งเลยจ้า นี่ล่ะจ้ะ คือแบบว่าไปทางใดขาดบักหุ่งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ขาดบักหุ่งขาดปลาร้าบ่ได้ ชีวิตก่อนนี่มักแฮง กินได้เช้าเที่ยงแลงเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ <laughs> มาถ่ายทำให้เบิ่งแต่ละช็อตแต่ละช็อตไปเนาะจ้ะเนาะ